โอ้ย โอ้ย นี่นะคะ เมนูนี้ลุงคริสอบเองเลยค่ะ ซี่โครงหมูอบนะคะ โอ้ย น่ากินมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะคะ อู้ นี่นะคะ หลังจากจัดใส่จานแล้วนะคะ อลังมาก และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ต้านอนุมูลอิสระ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร มีอะโชเรล่าเชอร์รี่ โกจิเบอร์รี่ บิวเบอร์รี่ ไลโคปีน ลูทีน แอลคานิทีน ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นอย่าง smooth ผิวพรรณดีขึ้นอย่างเป็นลำดับ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ แอดไลน์ แอด เพซซี่ คอฟฟี่ หรือในเพจ Facebook Petssy Coffee และใน Shopee ก็มีแล้วนะคะ ตอนนี้ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ แล้วก็ไปซื้อกันง่ายๆเด้อละเด้อบาทนี่ อ้าว ส้นแก้ว Petssy Coffee you never drink alone Cheers สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ โอ้โห อลังการมากเลยนะคะ กินหมดนี่นะคะ รับรองอิ่มไปถึงอาทิตย์หน้าเลยนะคะ ดูของลุงคริสค่ะ อลังจริงๆเลยแล้วจานใหญ่มากเลยนะคะ มาค่ะ มากินไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตก่อนนะคะ กินไปด้วยกันค่ะแฟนทางบ้าน
กินก่อนนะครับ
โอเค ลุยเลยจ้า ลุงคริสจะกินร้อนๆค่ะ โอ้โห นี่ อันนี้คือขนมปังค่ะ เราเอาชีสมาใส่แล้วก็อบ ดีมีตู้อบค่ะ แฟนทางบ้าน มันมืดๆไปไหม ไม่ค่อยมืดเนาะ อืม
A little bit mud, but sun go away, don't worry.
อืม ตะวันกำลังตกดินค่ะ
Mm. Mm.
จริงๆต้องต้องเอากล้องตั้งตรงนี้แล้วเราหัน อืม อืม
Wow, perfect ribs.
ฮะ
Mm.
โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะเล็กไป โซดาก็หน้ายาวลิ้นห้อย
So you know there's a lot of bones, okay?
อืม อือหือ
Mm-hmm.
โซดากินกระดูกได้ลูก
Mm.
ยิ้มอยู่นะ
Mm.
โซดา นี่ ยิ้มแป้นเลยนะ โซดามองด้วยสายตาแบบว่า อยากจะกระโดดงับเลยใช่ไหมลูก มัน
That way, you dream. Mm.
ดูเห็นหน้าโซดา มันดูเบี้ยวๆไหมเนี่ย เบี้ยวไหม
Oh, yeah.
คาเมล่า
Yeah, it's good.
พี่บอกไม่เป็นไร
Real.
อือเลียวอ่ะ
Mm.
โอ้โหคิดให้ป้าเพชรซี่แบบ คุณป้าเข้ามาขายค่ะ เขามาขายประมาณเกือบหกโมง เขาขี่อ่ะซาเล้งมา ป้าเพชรซี่ก็เลยช่วยเขาซื้อโอ้ยอ่าต้มใส่ซอสบาร์บีคิวอ่ะซอสบาร์บีคิวก็ซื้อมาจากอ่าห้างอะค่ะ เรียกว่าซอสบาร์บีคิวค่ะ แล้วก็ใส่อู้อร่อยว่ะบาร์บีคิวใส่ซุปก้อนไปอ่าก้อนหนึ่งแล้วก็ซอสมะเขือเทศ แต่ลุงคิดเป็นคนอบนะคะ เราต้องต้มก่อนนะคะ ตุ๋นก่อน ประมาณสี่สิบถึงสี่อ่าห้าสิบนาที ใส่เกลือบางคนก็อาจจะเพิ่มน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีใบโรสแมรี่ ไม่มีก็ไม่เป็นไร
Mm.
ใส่กระเทียมสับแทนได้
สุกดี Mm.
อืม มันจะสุก
สุกดี but not hard.
ดี อือฮึ
Mm.
สุกดีแต่นุ่มอู้ดูแล้วก็พริกไทยดำบุบอ้าวอะไร
So I go check.
ก็เช็คที่ตุยใครมาลูก
Oh, go check so that.
มาหายายม่องค่ะยายม่องยุ้ยญาติเยอะค่ะแล้วก็ตุ๋นไปค่ะแฟนทางบ้านมีเม็ดพริกไทยดำบุบด้วยค่ะ
Mm.
ต้มน้ำให้เดือดอ๋อน้ำเปล่าด้วยนะคะ ใส่ไปพอท่วมหมู ใส่เครื่องทุกอย่างยังไม่ต้องใส่หมูนะคะ พอน้ำเดือดค่อยเอาซี่โครงหมูลงไปใส่ ต้มไปสักสามสิบนาทีก็ค่อยตามด้วยแครอทถ้าจะใส่นะคะ พอดีเราไม่มีผักอื่นค่ะ เรามีแต่แครอทกับหอมหัวใหญ่ ปกติมันต้องกินกับมันฝรั่งนะคะ เมนูนี้ มันฝรั่งอ่ะต้มหรือว่าสลัดมันฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะ หรือเฟรนช์ฟรายเราไม่มีเราก็เลย adapt ป้าเพชรซี่ก็เลย adapt ค่ะพอต้มหมูไปประมาณสามสิบนาทีค่ะ ค่อยป้าเพชรซี่ก็แครอทมันเล็กเนาะ ค่อยเอาแครอทใส่กับหอมหัวใหญ่มันก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไปพอน้ำงวดก็ปิดไฟพอจะกินก็เอาไปย่าง ไม่ย่างก็ได้ แต่บางทีก็ชอบหอมๆมาย่างถ่านก็ได้ค่ะ อืม โซดาไปแล้วเหรอ
Hmm. She got
you โยนให้โซดา
Eh? No, no.
You take bone for โซดาเหรอ
Mm. Mm.
อืมอันนี้ให้ you ไปเลย I scare you not full ก็ลุงคิดไม่อิ่ม เพราะว่ามันมีแต่กระดูกนะคะ เยอะ
Everything for me?
อือฮึ
Okay. Mm.
หิวข้าวเลยตุยอืมอร่อยไหม
Mm. Very good. Good ribs.
You barbecue how many จริงๆก่อไฟ ย่างเพื่อให้มันดูหอมๆก็ได้นะคะ
Not long. สองร้อยห้าสิบองศา
อืม ต้อง
ten minutes.
สิบนาที
Mm.
ผมคิดย่างด้วยไฟแรงสุดค่ะ เพราะตู้เรามันมันย่างได้แค่สองร้อยห้าสิบองศา มันไปมากกว่านั้นไม่ไม่ได้แล้ว สิบนาที จริงๆ ถ้าจะให้หอมจริงๆ ต้องก่อถ่าน ย่างถ่าน อืมแมงวัน
So many fly.
นี่แหละค่ะอืมลุงเขาเลี้ยงหมูนู่นเนี่ยก็ไกลอยู่
Mm.
แต่ว่า เวลามีฝนมันจะเป็นอย่างเงี้ย ชื้นๆแฉะๆอร่อยกิ๊กหวานไปไหม
ไม่หวาน
หวานซอสมะเขือเทศอ่ะ มันไม่ใช่ใส่ซอสอ่ะมะเขือเทศนิดหน่อยค่ะ
ใช่เลย
เป็นอ่าห่อประมาณสามสี่ห่อที่เขาแถมมาพร้อมกับพิซซ่านะคะ พอดีเป็นขวดแล้วไม่มีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ โปรเรานะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีโปรพิเศษอะไรนะคะ แต่ก็จะมีโปรไอ้ที่เอ่อโปรมะม่วงนะคะ มันหมดไปแล้วนะคะ ก็ต้องรอปีหน้านะคะ ตอนนี้มีโปรมาแทนก็คือเป็นโปรซื้อหกแถมหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนจากมะม่วงแผ่นมาเป็นเนยกรอบจะได้สองกล่องนะคะ แฟนทางบ้าน โปรอื่นๆก็อยู่เหมือนเดิมนะคะ โปรซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะ อยู่เหมือนเดิมนะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็โปรอ่ะซุปเปอร์ฮิตอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โปรสี่กล่องในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พวกนี้คือรวมส่งแล้วแล้วนะคะ แฟนทางบ้านไม่ต้องมาจ่ายเพิ่มแล้วนะคะ คือพร้อมส่งเลยนะคะ ราคาโปรนี่คือพร้อมส่งเลย แล้วก็โปรชุดทดลองนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยนะคะ อยากจะลองดูก็มีนะคะ โปรสองกล่องนะคะในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็พร้อมส่งเลยนะคะ แฟนทางบ้านสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลย หรือว่าสั่งในเพจ Petssy Coffee ก็ได้ใน Shopee ก็ได้ หรือว่าในเพจ Petssy Channel ก็ได้นะคะ แฟนทางบ้าน หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลย เดี๋ยวป้าเพชซี่ลงให้นะ คลิกเข้าไปเลย direct เลยนะคะ อืม แล้วก็ รั้วเราอะค่ะ เราไม่ได้ทำถึงนู่นนะคะ แฟนทางบ้าน มีแฟนทางบ้านบางท่านสงสัยเหรอ ไม่ได้ถึงบ่อเลี้ยงปลาเราทำแค่บริเวณบ้านเรานี้นะคะ แต่เวลากรมที่ดินเข้ามาวัดเขาต้องวัดหมดค่ะ เพราะว่าบ้านแพทซี่มันอยู่ใน ในที่ดิน แปดไร่กว่านะคะเขาต้องวัดหมดเลย คือเราไม่ได้แยกมาเป็นโซนบ้าน คือบ้านเราอยู่ในโซนนาเลย เราไม่ได้มาแยกเป็นโฉนดใครโฉนดมันโฉนดบ้านกับโฉนดนาไม่ค่ะ ก็คือบ้านเราอยู่ในโฉนดนาเลยนะคะ ทีนี้เวลากรมที่ดินเข้ามาวัดเขาต้องวัดหมด เพราะมันเป็นบริเวณบ้านเราหมด คือบ้านเราสร้างในที่นาอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้ไปทำถึงนู่นนะคะ โอ้โห ถ้าถึงนู่นฮะ สิบล้านแล้วมั้ง <laughs> แพงกว่าบ้านอีกมั้งคะ มันแพง เขาบอกว่าเขาต้องสุขุด อ่า เพื่อนบ้านไปซี่นะคะ มา มา มาคำนวณให้คร่าวๆ เขาบอกว่ามันต้องฝังเสาเข็มเหมือนบ้านเลยค่ะ เพราะมันอยู่กลางทุ่งนาไม่งั้น อ่าพัน อ่า กำแพงมันจะพัง มันก็เลยแพงค่ะ แฟนทางบ้าน เราไม่ได้ไปทำสุดนู่นนะคะ ไม่นะคะ ตรงนู้นเราเอาไว้ให้คน อ่า เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรเข้ามากินยงกินหญ้านะคะ เราทำเฉพาะบ้านเราค่ะ แต่เวลาที่ดินมาเขาต้องวัดหมด เพราะบ้านเราอยู่ในที่ที่บริเวณ แปดไร่กว่าๆนี่ค่ะ มันต้องวัดหมด วัดไม่หมดไม่ได้ มันเป็นเนื้อที่เดียวกันค่ะ แต่เราจะทำรั้วเราแล้วแต่เรา มาพี่ก็ทำแค่บริเวณบ้านเนี่ย ไม่ได้ไปทำถึงนู่น โอ้โห นู่นไม่ไหวค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะทำทำไม มันเป็นนาเนาะ เอาไว้ให้คนมาเดินหาปูหาปลากันค่ะ คนมีวัวมีควายเขาก็จะ ควายจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะ <laughs> วัวจะเยอะ <laughs> ว่าวันนี้เขาใช้รถไถไถนา อร่อยว่ะ อร่อยว่ะเคส
Mm-hmm.
สันติสุขเหลือเกินไป
Really good.
อืม
Everybody สันติสุข
อันนี้โลหนึ่งแล้วเนี่ย
Ah,
โลหรือเปล่าวะ หรือ ว่าโลกว่า
one kilo. Mm.
เข้ามาขายอะสวยด้วย ขายถึงบ้านค่ะ เหมือนคลิปปูอะที่ป้าเพชซี่กินไปอะค่ะ เขาก็มาขายถึงบ้านเป็นพี่ค่ะ
Where you buy them?
She she มา sell early bird อ่ะ
Today?
Six o'clock ไหม ซื้อเป็นอาทิตย์แล้ว อัดฟิตไว้
Yeah.
ช่วยเขาซื้อ แล้วมามาถึงบ้านเลยแล้วเขาเขาเลือกมาดี
I should come here and say, hey, you want to buy?
อื ม จิบนมยามอง ทำทำใน buy food
Oh.
with เอ่อ her for โซดาโอ้โซดากรอบกรอบกรอบ
The pork is from her? The pigs?
อื ม
Mm.
ไม่ไม่ไม่ใช่ from her but her have some company มา send for her
Mm.
อืม ซอสอร่อยเนาะ I taste ซอส from ขวดบาร์บีคิวเลยเนี่ย
Oh.
อืม
Mm, good.
แล้วก็ไปตัดโรสแมรี่ตรงนู้นเนี่ย ต้นของเราอะแครอทก็อร่อยว่ะ มัน มันฉ่ำด้วยซอสอะถ้าพี่ซี่เป็นคนไม่ค่อยชอบกินแครอทนะ แต่เออ อันนี้อร่อย แต่ลุงคริสไม่ anti แครอทเนาะ
No.
แครอทโอเค
Cans are good.
แต่แกเกลียดอ่ะบรอกโคลี
Oh, yes.
<laughs> โอ้ yes อืม
If you want me to run away, then take me broccoli.
แกบอกว่ายายแก แม่ของแม่ลุงคริสอะเวลาแกไปชอบทำแต่เมนูบรอกโคลีมันก็เลยทุกครั้งและบังคับให้แกกิน แกก็เลยกลายเป็นเกลียด <laughs> บรอกโคลี มัน make you แข็งแรง
That's not the broccoli.
อืม
Hmm.
ไม่บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับบรอกโคลี คุณโซดามันมาทำหน้าสวยไง
<laughs> Broccoli not make you strong. Hmm.
หืม <laughs> ตุย What you mean ตุย โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราสอง <laughs> โซดาสักจะวุ่นวายเนี่ยโซดารู้สึกจะเดินไปเดินมาแล้วค่ะน่ะนู่น <laughs> โซดามานี่สิทำเหียอุ้ย มาโชว์ face ก่อนทำแก้วน้ำพ่อร่วงไปแล้ว โอเคค่ะนางอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราเราสามตัว <laughs> โซดาลุงคริสแล้วก็ป้าเพชซี่นะคะสามตัวพอดีพอดีก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> bye
Bye bye. Thank you for watching.
โซดาบอกว่าเราเป็นทีม เรามีสามตัว